ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์ฟรงอาฮะ วันนี้เราจะต้องใช้สายตานกเหยี่ยวของเราให้เป็นประโยชน์เพราะเราจะไปแข่งจับผิดภาพกันเหรอคนที่หาจุดผิดได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะส่วนคนที่หาไม่เจอก็จะโดนลาวาลวกตุ้ยเย่เป็นลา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 วาเชชชชเกนไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่ใครจะมีสายตานกเหยี่ยวอันดับหนึ่ง Let's go โอ้ยพี่ล็อก
อ่ะเฮ้ยลูกกระจอก husky และนี่คือเกมจับผิดพิชิตลาวา
ใช่แล้วเกมนี้เราต้องใช้สายตาเหยี่ยวของเราให้เป็นประโยชน์เราจะต้องจับผิดภาพให้ได้คนที่จับผิดภาพได้น้อยที่สุดจะต้องโดนปิ้งย่างลาวานั่นนะคนที่อยู่บนยอดสูงสุดนั้นคือผู้ชนะนั่นเอง
มันจะต้องเป็นชั้นอยู่แล้ว
จบ turn พอดีเนี่ยไปลองมองไว้นะคะตรงนั้นจะเป็นที่ของ husky
ไม่มีทางมันต้องเป็นของฉันอยู่แล้วมา
อุ้ยเราต้องเลือกโหมดความยากก่อนพี่เหรอ
เฮ้ยแน่นอนเลยเราต้องไประดับ hard อยู่แล้ว husky
นี่สายเบียวทุกคนมานี่เราเข้า
เออเอานี้เพื่อนอันนี้นกว่า no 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 no
เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนจะเอา medium
no เพื่อน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไหนดูสิอุ้ย easy นี่ไงตรงนี้หนึ่งจุด
อืมกลีบดอกไม้ husky
นี่หญ้าหญ้าหายไป
เมฆข้างหลังคุณผู้ดูก็ไปเล่นไปพร้อมกันนะครับว่าใครจะหาได้เร็วกว่า
นี่ไงสีก้านดอกไม้
อ่าปีกปีกปีก
ลายปีก
ขาไม่เท่ากัน
ขีดที่พื้นเอาเมฆก็หายนี่มาเจอแล้วแปดจุด easy
นี่อุ๊ยแปดเหรอฉันเจอเจ็ดเองอ่ะอุ๊ย oh no oh no อีกอันหนึ่งอะไรวะอีกอันหนึ่งนี่ไงว้าว
ทุกคนเห็นไหม husky ในสายตานกเหยี่ยวนี่ไงทวีปหายไปดาวหายไป
ดาวหนังสือี
มีข ด สีอันนี้คนละสีกัน
ทวีปหายนี่ไงขาตั้ง
นี่ก็คนละสีของมาเลยอีกจุดเดียว
oh no oh no no
นี่ไงฮ่าฮ่า
เป็นไปได้ไงนี้เรายังไม่เจอนี่ตรงกล้องตรงกล้องอีกอันหนึ่งคือไหนวะ อีกอันหนึ่งคือไหนวะ oh no ไม่นะไม่โอ้โหมี husky หาครบคนเดียวครับคุณผู้ชม
พี่ชายคนนั้นกำลังจะจมลาวาแล้ว
ดาวดาว
นี่ดาวนี่ก็ดาว
อุกกาบาต
นี่อีกลายหาย
อืม
สายตาของ husky เนี่ยมันนกเหยี่ยวนี
อืม่อุกกาบาตมีหลุมไม่ครบอืมลูกไฟลูกไฟดาวตรงนี้นั้นไซส์ก็ใช่นะครับคุณผู้ดูชมเออ
อุ้ยมาเลยสองจุด
ฉันก็เหลือสองจุดนี่ไงไหนอะบอกกันบ้างดีอย่าอย่ากักดิอย่ากักดิ
นี่ไง ลายลายบนดาวเสาร์
เลิกกักเลิกรักก่อน
นี่ลายบนดาวอังคารด้วย
เลิกรักเลิกกักก่อนนะเตกนี่ได้แล้วครบเหมือนกัน
สงสัยจะเป็นศึกระหว่างพี่น้องซะแล้วเว้ย
คุณผู้ชมคนที่หาได้เร็วที่สุดเนี่ยก็จะได้แท่นพุ่งขึ้นไปสูงเท่านั้นแล้วลาวามันก็จะมากินคนที่อยู่ต่ำที่สุดก่อน
อุ้ยมาละอันนะหูหายเมฆหายดอกไม้
ดอกไม้
ส่วนตีนผิดสีลายหาย
หญ้า หญ้าด้วย
ริมฝีปากนี่ไง
มีปากฉันเจอไปแล้วคุณผู้ชม
ทุกคนมาหาเจอครบทุกอันเลยอ่ะ
นี่ไงพุ่มไม้ฉันก็เจอแล้ว เสือสามเขี้ยวว่ะหมาโง่
ใบไม้เขี้ยวเสือก้อนหิน
เสือสามเขี้ยว กิ่งไม้ปูดออกมา
ลายที่หาง
ลายที่ตัวด้วย
กระหย่อมย่า ลายที่ขมับไง
โอ้จริงด้วย husky สุดยอด
ฮือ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 เรียกหมาว่าเจ้าแห่งนกเหยี่ยวสายตาหล่อเท่
ไม่ได้ใช้โปรนะครับคุณผู้ชมใช้ลูกกระตาลูกกระตูดใช้ตาเนื้อตัวเองเนี่ยดู
นี่ลูกกระตา ในยา ลายตรงนี้ด้วย ดอกไม้หายไป
ดอกไม้
อุ้ยหมาหาจุดไม่เจอ
ฉันก็ไปเจอลายบนตุ๊กแกแน่เลยว่ะ โอ้โน
โน่หาไม่เจอหนึ่งอันอุ้ยเพื่อนหาเจอ
มีคนหาเจอก่อนพวกเราแล้วครับคุณผู้ชมเอาแล้ว
เราเล่นเกมนี้เก่งเพราะเมื่อก่อนตู้หยอดสิบบาทมันต้องช่วยกันหาให้เจอไม่งั้น game over เร็วมันไม่คุ้มตังค์อ่ะ
โฟโต้ฮันหน้าโรงหนังเนี่ยทุกคนจะต้องมานั่งเล่นเวลาที่รอหนังฉายนะครับคุณผู้ชมสมัย เก้าสิบ
อุ้ย มีคนส่งตัวช่วยไฮเป husky ไหน
อุ๊ยอุ๊ยกดผิดแล้วมันมีติดไอ้นี่ด้วยครับคุณผู้ชมติด delay นี่ไงกิ่งไม้อีกจุดเดียวอีกจุดเดียว
อุ้ยกดผิด
นี่ไงเจอแล้ว
เอาทำไมหมาเขียนสามทับแปดอ่ะ
ว้าววาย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 
ทำไมหน้าจอหมาข้างนี้มันอ๋อมีคนส่งหินให้ husky หน้าจอมันเลยเป็นอย่างนั้นหมาเลยงงอ่ะลูกกูวิ่งมันมีคนส่ง item ให้ husky แล้วหน้าจอหมามันเป็นสีดำๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้ตอนนี้ฉันขึ้นเป็นทีหนึ่งครับคุณผู้ดูชม
น้อยคราวนี้กัน หมาจะไม่บอกใบไม่ล็อกแล้ว
แพะยิ้มทุกคน husky จริงจัง hunting มากเลยครับ photo hunting
หมาจะเอาอันดับหนึ่งของหมาคืนหมาคนเมื่อกี้ทำหมาเสียศูนย์เลยเขากดตัวช่วย husky อะเมื่อกี้หน้าจอมันเลยขึ้นอย่างนั้นนะหมามองไม่เห็นเลยเลย
เฮ้ยหุยมีคนหาเจอแล้วเหรอ โอ้โนเวลาเวลามันหมดแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เหมือนเวลามันน้อยลงเนาะ
ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาวเวลาก็ยิ่งหายไปด้วย
เหมือนเราเหลือแค่สี่คนเอาเหลือสามแล้ว
<laughs> วิโอ้
อะตรงนี
วิ อะตรง้นี้
อะตรงนี้อะตรงนี้ด้วย
แล้วตรงนี้ตรงไหน
อันนี้ด้วย
เอาบอกบ้างเซ
เราไม่บอกแล้วเราต้องแข่งกันแล้วเราเวล
อุ๊ยมือเลอะขี้มือเลอะขี้
อุ้ยขอบคุณที่บอกเอาเวล
อุ๊ย <laughs> ไอ้หมาโง่ฉันที่คุยแกเจอแล้ว อุ๊ย
อันนั้นตรงนี้ใบบล็อกโคลี
ตรงผมดิ
อันตรงนี
โอ้ไม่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 ไอ้
้
husky อย่าอย่าเพิ่ง
ไอ้
เอ้ยเวลาหมด
กดไม่ทันมาเจอสุดท้ายแล้วอ่ะ
โอ้โน husky มันขึ้นมาเสมอผมแล้วครับคุณผู้ชมแลกหารแลกหาร
นี่คือการแข่งขันของพี่น้อง
ชี้ชะตาชี้เป็นชี้ตาย
ไม่มีคำว่าออมมือ
อืม อืม
นี่มาหาครบแล้วนะจ๊ะ
ถามจริงให้ตายเถอะโอ้โน โอ้โน ไม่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 อีกจุดหนึ่งตรงไหนอะโอ้โนโนโน
เอาใบให้ว่าที่นาและคุณ
ที่หน้าและคุณเราหาครบไปหมดแล้วอะ
อะดอกไม้ข้างหลังเจอยังจ๊ะ
เจอหมดแล้วอะที่หลังที่ขามีไหมวะ
หางมันมีหรือยังจ๊ะ
โอ้โนแย่แล้วครับทุกคนตอนนี้ husky husky นำโด่ง
โอ้นี่ไง easy นี่ด้วยโอ้ตรงดวงดาวที่ตาลายเป็นจำนวนมาก
ใช่
อันนั้นเจอแล้วอันนั้นนี่ด้วย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขาดอีกกี่จุดนะนี่ไง มาใบให้ว่าที่ยานมีหลายจุดเลยครับเว้ย
ที่ยานที่ยานฉันก็อยู่ตรงยานเนี่ยอ๋อนี่ไงวงกลมเล็กวงกลมใหญ่โอ้โห ไม่ครบอีกแล้วไม่ husky มันจะชิงนำเราไปแล้วครับคุณโปรโดจอม
ทุกคนหาไปพร้อมกับพวกเราด้วยเนอะ
เล่นไปพร้อมกันครับคุณโปรโด
ไม่ตรงนี้อันนั้นนั่นนี่ไง
ไม่น่ากดเลยกดผิดไปกดหินโอ้โห
อันโอ้โหอันเบลเลอร์มองไม่เห็นได้ยังไงนี่เบลเลอร์มาเธอจะทิ่มหน้าอยู่แล้ว
เอาละสิ
มันเหลืออะไรอีกนะอ๋อนี่ไงจะเอ๊ะอุ๊ยทำไมอ่ะมันคืออันนี้มันถูกแล้วไม่ใช่เหรอนี่ไงพี่ล็อกเหลือแค่เราสองคนแล้วอ่ะ
ไม่ไอ้ husky มันหาครบอีกแล้วไม่แต่ไม่เป็นไรหรอกลาวายอีกไกลอุ้ยโอ้
โอ้โห mermaid
ตาโคตรลายบอกเลย
ยุบยับไปหมดอันนั้นจะเจออยู่ไหนอีกนะ
โอ้โหเพิ่งจะอ่านเจอสองอันบรรลัยแล้วครับคุณผู้ดูชมครับเอาละสิ
อุ้ยกดผิด กดโดนถูก
<laughs> อุ๊ย
ไว้แต่หมาก็ได้เยอะกว่าเบล
แปดอันแปดอันตามเคย
นี่สอง สาม สี่ห้า
เฮ้ยจะรีบไปไหนรีบมากไม่เล่นตั้งแต่เมื่อวานวะ
หกเจ็ด ขาดอีกจุดเดียวแปดนี่โชว์เทพไปเลยขิงขิง
หมาโง่รีบมากไม่เล่นแต่เมื่อวานฮะ
มาใบให้ที่จานไงพี่
จานเหรอจานไปแล้วจานได้ไปแล้ว
มีสองจุดเนาะ
สี่ สาม สองโอ้โน หาไม่เคยครบเลยครับคุณผู้ดู
อุ้ยโอ้โหลาวะโอ้โหว้าวมันขึ้นมาเยอะมากเลยพี่
อุ้ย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 นี่รีบขึ้นไปไหนอะรีบไปไหนอะ
เพื่อนในเซิร์ฟเขาจะงอนไหมอะเราไม่จบเกมสักที
อืมไม่เป็นไรหรอก อันหนึ่ง เอ๊ะทำไมกดเร็วจังเลยอะ
อันนี้ไงอันนี้ด้วยนี่อีกอันทุกคนพี่ลองลอกกันบ้านพี่ลองมองจอฮัสกี้
อย่าดิ ไม่ได้มองจอถอยออกมาห่างๆเฉยๆ
อันนั้นน่ามาจะครบแล้วนะจ๊ะ
อะไรวะโอ้โห ครบเหมือนกันครบแบบใช้ตัวช่วย
ทุกคนพี่ลองโกง
<laughs> ไม่ได้โกงมันมีไอเทมก็ใช้ไปดิ
นี่ ทุกคนพี่ลองจริงจังเกมวิ่ง
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ที่เราก็จะเอาชนะ husky
อย่าแซวเดี๋ยวหลุด
มาจะครบแล้วนะจ๊ะ
อะไรวะอีกอันเดียวเองอะอีกอันเดียวนี่ไงแล้วโอ้ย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 
ศึกที่ไม่มีใครยอมใครมีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันคนแพ้ต้องเรียกอีกคนว่าลูกพี่ยาวไปเลยนะเว้ย
อยากไม่แพ้เว้ย
อาจะเออาจะโอจะอาอะตงดีอะตงนันอะตงนูนอะตงดีด้วย
<laughs> ครบแล้ว
อุ้ยทำไมพี่ล็อกเร็วจังกะตาเนี่ย
<laughs> ฉันเอาจริงแล้วเว้ยหมาโง่
ว้าว
โอ้โหขึ้นอุ้ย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 
โอ้ โห อุ้ยพี่ลองมันมาแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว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  <laughs> อุ้ยร้อนร้อนร้อนหน้านะครับหน้าแห้ง
นี่ เราต้องเร็วเราต้องติด speed
รีบมากอ่ะ
เราจะชักช้าไม่ได้เดี๋ยวเราพ่ายแพ้ ครบแล้วนะจ๊ะ
ถามจริงครบแล้วเอาอะไรไปครบวะเนี่ยโอ้ไม่ขาดเพียบ no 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 ไม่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  เอ้ยยังอยู่แหละยังอยู่แหละผมเชื่อว่า
หมาเป็นผู้ชนะ เจ๊พี่ลองดูนะสิจ๊ะ นั่นแหละค่ะทุกคนเกมจับผิดภาพที่สายตาห่วยเท่ากับตุ้ยเย
เพื่อนไป easy หมดเลย <laughs> มันก็ไม่มีใครเล่น medium กับ hard เลยวะ
โถเมื่อกี้มันยากเกินไปเหรอนั่นแหละค่ะทุกคนนะทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปสนุกดีนะคะชวนเพื่อนๆไปเล่นกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้า
แป๊บหนึ่งหมาก็มันมีแข่งเก็บเพชรใครเก็บเพชรก่อนได้เป็นลูกพี่ดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้พี่ลองมาเรียกหมาว่าเป็นลูกพี่เดี๋ยวนี้
ไม่ลูกพี่ฮัสกี้ก็ได้วะ
เนี่ยลูกพี่เนี่ยมีประสบการณ์ช่ำชองมากลูกน้องดูให้ดีนะการโดด obby เนี่ยเขาโดดกันแบบ professional มันไม่มี